มาเช็คพลังงานกันนะคะ วันนี้ใช้ญาณโลกในการเปิดนะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์จงประสิทธินะคะ ขอให้ท่านที่มาเจอคลิปนี้ ได้รับพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารอยากจะแนะนำอยากจะเตือนนะคะ หรืออยากจะอวยพรเรื่องอะไร ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ หลังจากที่สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะอ่ะมาดูพลังงาน ขอหยิบไพ่ห้าใบนะคะ คู่บุญ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานกัลยาณมิตร พลังงานคนที่ส่งเสริมหนุนนำนะ พลังงานคนที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะ คนที่มีบุญมีบารมีนะคะ คนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ พลังงานขึ้นมาพญายมราชนะ พลังงานของคนที่หลังจากนี้ชีวิตจะดีขึ้นนะคะ พลังงานของผู้พิพากษาขึ้นมานั่นแปลว่าถ้าคุณทำดีมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวคุณได้ดีแน่นอนนะคะเส้นทางของคุณมาในเส้นทางที่ดีแล้ว ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีใครที่รู้สึกว่าตัวเองนะคะ มีอาการไม่สบายนะ คุณนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนานะคะ มีพลังงานบางอย่าง อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล มีพลังงานบางอย่างที่รอส่วนบุญส่วนกุศลกับคุณอยู่ เพราะจริงๆอ่ะ คือพลังงานของคนที่ชอบทำบุญก็จะมีพลังงานบางพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ รอส่วนบุญอยู่นะพรุ่งนี้วันพระด้วยนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสนะคะทำบุญนะ ไปใส่บาตรนะคะ ไปไปวัดไปอะไรก็ตามค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะทำบุญทำทาน แล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญให้ ให้ตัวเองก่อนนะคะ ให้เจ้าบุญนายคุณให้ตัวเราก่อนเนาะ แล้วก็ส่งบุญให้กับเทวดาประจำตัวให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างรอส่วนบุญกับคุณอยู่นะคะ แล้วเชื่อเลยว่าหลังจากนี้ดวงจะหมดเคราะห์นะคะ ดวงจะดีขึ้นนะคะ พลังงานดีมากนะ แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะ ใครที่กำลังจะลงมือทำอะไรนะ จะมีเทวดาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยส่งเสริมหนุนนำนะ คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณมีฐานบุญฐานบารมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญวันพระทุกวันพระแล้วก็ทุกๆบุญที่ทุกท่านร่วมมานะคะอ่ะขอดูอีกสามใบว่าพลังงานดีนะคะ พลังงานคู่บุญขึ้นมาเนี่ยนะคะ มีคนหนุนนำมีคนส่งเสริมนะ เจอแต่กัลยาณมิตร เจอแต่คนที่พาเรานะคะ ไปสู่ไปสู่เส้นทางที่มันดีนะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ช่วงนี้ร้อนๆหนาวๆ ช่วงนี้ไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ อ่ะพลังงานอะไรอีกอยากจะสื่อสาร โอ้โห เป็นช่วงที่ระวังในเรื่องของการขับรถขับรานะคะ ไปไหนมาไหนนะ มีพลังงานบางอย่างที่รอส่วนบุญคุณจริงๆนะคะ อันนี้พูดเลยนะ มีพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นรอส่วนบุญอยู่ อุทิศบุญบางคนฝันไม่ดี บางคนฝันเห็นบรรพบุรุษนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะนะคะ ท่านก็มารอส่วนบุญ ความเชื่อนะคะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรเนาะนะคะ แต่ว่าส่งบุญให้เถอะนะคะ อย่างน้อยอ่ะ เราเองนั่นแหละค่ะ ที่เราจะได้บุญนะคะ อย่าหวงบุญนะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ จะมีพลังงานที่คอยสนับสนุนเราอยู่ ขออีกสามใบสุดท้ายจะสื่อสารอะไรนะคะ เหนือความคาดหมายพญาครุฑขึ้นมานะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาทำอะไรในช่วงนี้เดี๋ยวจะดีขึ้น จะดีแบบอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ จะดีเกินความคาดหวังนะ จะดีเกินกว่าที่คุณคิดไว้นะคะ ลงมือทำอะไรบางอย่าง องค์ปู่พญาครุฑขึ้นมานะคะ ใครที่ได้ยันนะคะพญาครุฑไปแล้วยินดีด้วยนะคะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องรอดูเดือนหน้านะ เพราะว่ามีไปวัดนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งนะ ท่านใดที่ได้พญาครุฑของอ่าวัดถ้ำผาแด่นไปนะคะ ถือว่าโชคดีนะคะ บอกเลยว่าเป็นพญาครุฑ เป็นยันพญาครุฑที่ส่งเสริมทุกด้านนะคะ ส่งเสริมทุกด้านนะคะ การเงินการงานอำนาจบารมีมั่งคั่งร่ำรวย อันนี้ความเชื่อ คุณต้องมีนะคะ มีพญาครุฑหรือใครที่แบบบูชาอยู่แล้วนะคะ ดูบูชาดีๆนะ ไปขอพรท่านดีๆนะคะ พญาครุฑขึ้นนะคะ องค์ปู่ท่านเมตตามากนะคะ โอ้โห เห็นไหม คอยปกปักรักษาคุ้มครอง คนที่มาเจอคลิปนี้เทวดาคุ้มครอง ขอใบสุดท้ายค่ะ อยากจะแนะนำอะไร มาแก้ตรงจุดไม่ว่าปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้จะได้รับการแก้ไข ไปรับพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ พลังงานดีมาก ระวังแค่สุขภาพนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะไม่สบายได้นะคะ แล้วก็เวลาที่จะเดินทางไปไหนก่อนที่จะเดินทางนะคะ มีแนะนำให้สวดบทอิติปิโสเรือนเตี้ยหรือมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ จะแก้คุณไสยมนต์ดำนะคะ แล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง แค่บทนี้เก้าบทนะคะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะคะ ตั้งนะโมก่อนสามจบนะ แล้วก็สวดเก้าจบก่อนออกจากบ้าน หรือที่เรานึกได้อะทุกวัน เดี๋ยวคุณจะเห็นอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ คุณจะเห็นเรื่องราวดีๆ คุณจะเห็นความโชคดี บางคนมีโชคมีลาภ คำว่าโชคลาภไม่ใช่แค่คุณจะถูกหวยนะคะ คำว่าโชคลาภคือความโชคดี ความโชคดีในทุกด้านนะคะ คุณจะได้จริงๆคุณอาราธนานะคะ บารมีของพระพุทธเจ้ามานะคะ เป็นเกราะป้องกันตัวนะคะ แล้วก็บทนี้ดีมาก แก้คุณไสยมนต์ดำ แก้ของไม่ดี แก้ใครที่คิดไม่ดีนะคะ คือเป็นบทที่ถ้าไม่ได้สักบทขอบทนี้ มงกุฎพระพุทธเจ้าหรืออิติปิโสเรือนเตี้ยนะคะ วันละเก้าจบคุณจะมีเขาเรียกนะ เสก เสกตัวเองอะค่ะ เสกความมงคลให้ตัวเองนะคะ เสกคืออยากให้ท่องที่บ้านเพราะอะไร พูดดังๆเลยค่ะ บ้านเราจะเป็นมงคล วัตถุมงคลเราจะเป็นมงคลเหมือนการเสกนะคะ เหมือนการเสก เหมือนเป็นการ เหมือนเป็นการเสกให้เรามงคล บ้านเรามงคล เทวดาโมทนาบุญนะคะ ลองดูนะ เจ้าที่เจ้าทางก็เมตตานะคะ ไพ่ดีนะคะ รับ รับพลังงานดี พลังงานบวกนะคะ พลังงานความเหนือความคาดหมาย พลังงานของคนที่มีเขาเรียกอะไรนะ คนสร้างบุญสร้างกุศล มีบุญอยู่แล้ว มีฐานบุญอยู่แล้ว ทำอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเมตตา นี่คือพลังงานของคุณนะคะ อย่าลืมนะ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนากรวดน้ำอุทิศบุญให้ตัวเองก่อน เวลาที่จะจะทำบุญหรือทำอะไร ให้ตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยแผ่ให้สรรพสัตว์นะคะ ท่านที่มาเจอคลิปนี้น้อมรับพลังงานบวกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ จะมีพิธีการบวงสรวงนะคะ บวงสรวงใหญ่เป็นครั้งแรกนะ เป็นครั้งแรกในการบวงสรวงแบบ เขาเรียกจัดโต๊ะบวงสรวงเลยนะคะ ที่ เกาะดอนโพนะคะ ที่บึงโขงหลงนะคะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ บวงสรวงองค์ปู่อือลือนะคะ เป็นพญานาคองค์แรกที่ทำให้มีเห็นปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ แล้วก็มีก็ไปตลอด แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ ว่าหลังออกพรรษานะคะ จะบวงสรวงท่าน แล้วก็จองอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ท่านที่มาเจอคลิปนี้แล้วอยากจะร่วมนะคะ เปิดบุญเปิดบารมี เปิดอันนี้ความเชื่อนะคะ เปิดโชคลาภนะ ก็ร่วมได้ค่าครูตามกำลังศรัทธานะคะ ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ เปิดโอกาสนะคะ คุณแค่ตั้งจิตน้อมจิตในความเชื่อของคุณนะคะ แล้วมีจะมีคำอธิษฐานจิตให้ก่อนที่จะนะคะ ก่อนก่อนที่จะโอนร่วมนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ ตั้งโต๊ะบูชานะคะ องค์ปู่อือลือนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง วันเสาร์นี้ค่ะนะคะ ช่วงบ่ายคุณก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะโอนนะคะ นั่นเป็นคำอธิษฐานจิตที่คุณส่งถึงองค์ปู่โดยตรงนะ มี่บอกเลยว่า คนที่ทำพิธีให้เป็นคนที่พาพวกมี่ไปตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วก็ขอได้นะคะ ท่านเขาไม่ใช่ พราหมณ์โดยตรงแต่ เป็นคนที่มี่รู้สึกว่าเซนส์นะคะ เซนส์รู้สึกว่าใช่เวลาที่เราไปอธิษฐานจิตแล้วขอแล้วได้ อันนี้คือ เราก็แบบจองอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำพิธีนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ตรงกับวันเสาร์ซึ่งเป็นวันเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะคะ ใครที่ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาลูกหลานพญานาคเชื่อในองค์ปู่อือลือหรือองค์องค์ปู่ทุกพระองค์เพราะเราอัญเชิญองค์ปู่ทุกพระองค์มาอยู่แล้วนะคะ ก็ร่วมได้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ช่วงบ่ายนะ แล้วก็วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะคะ จุดผางประทีปค่าครู หนึ่งร้อยสิบสอง บาท จองมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมี่จะเริ่มส่งลำดับแล้วนะคะ หลังจากกลับมาจากอาทิตย์หน้า เดี๋ยวมี่จะเริ่มส่งลำดับให้นะคะ ไม่ต้องรอใกล้วันนะ บางคนไม่ทัน อันนี้ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ ปีหน้ามี่ไม่ทราบว่าจะได้ทำหรือเปล่านะคะ แต่ว่าปีนี้เป็นครั้งสุดท้ายอยากให้ร่วม อยากให้เปิดใจนะคะ ก็คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้น้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทวดาเมตตาสาธุนะคะ